ตอนนี้นะครับจะเป็นตรรกศาสตร์นะครับ ตัวแปรตรรกศาสตร์ในตอนที่สองนะครับ คราวนี้นะครับ จะทำการใช้ and แล้วก็ใช้ or อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าสองนะเท่ากับสาม and สาม มากกว่าห้า อันนี้ก็คือว่าข้างหน้านะครับไม่เป็นจริงนะครับ ข้างหลังไม่เป็นจริงนะครับ มันก็จะเป็นเท็จนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเท็จ มันต้องเป็นนะครับ จริงและจริงถึงจะเป็นจริงได้ อย่างเช่นว่าสองน้อยกว่าสามนี่ก็เป็นจริงใช่ไหมครับสามก็น้อยกว่าห้าจริงและจริงจึงจะเป็นจริงครับ โอเคไหมครับ สรุปว่าเครื่องหมาย and นะครับ เป็นเครื่องหมายเรื่องมากนะครับ ก็คือมันต้องเป็นจริงทั้งหมดนะครับ มันจึงจะเป็นจริงได้ ถ้ามีเท็จมาเจือปนอย่างเช่นสองน้อยกว่าสามและสามมากกว่าห้าอันนี้ก็จะเป็นเท็จนะครับ ก็เป็นเท็จนะครับ ถ้าบอกว่าเราอ่าเป็นสามน้อยกว่าห้า and สี่เท่ากับหนึ่งอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะไม่เป็นจริงนะครับ เครื่องหมาย and เนี่ยครับต้องเป็นจริงทั้งหมดนะครับ ถึงจะเป็นจริงได้นะครับ อันนี้ครูจะไม่เขียนเรื่องของอธิบายละเอียดนะครับ ลองไปดูนะครับใน JavaScript นะครับ เพราะว่ามันก็คล้ายๆกันนะครับใน JavaScript นะครับ ตัวนี้เป็น Python แล้วก็เรียนรู้ไปนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปยึดติดกับภาษาใดภาษาหนึ่งนะครับ การเรียนทุกภาษานี่มันจะทำให้เราคิดเป็นนะครับ แล้วก็เทคนิคในการเขียนของแต่ละภาษานี่ มันก็จะช่วยเพิ่มพูนนะครับ ทักษะเรานะครับ ขอแต่ว่าเราอย่าไปใช้ภาษาที่มันเก่า ไม่มีอะไรน่าสนใจเกินไปนะครับ แต่ว่าภาษาที่มีมานานบางภาษาก็เจ๋งสุดๆนะครับ ก็อย่างเช่นภาษา C เป็นต้นนะครับ ก็ถ้าหวังว่าในอนาคตนะครับ ก็จะเอามาสอนด้วยนะครับ คิดว่าจะสอนทุกภาษาแหละนะครับ ที่มีในโลกนะครับ ในโลกยุคใหม่นะครับต้องบอกว่าโลกยุคใหม่ด้วยนะครับ คราวนี้มาดูเพิ่มเติมกันนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเป็น or นะครับอ่าเปลี่ยนจาก and เป็น or นะครับ or นี่เป็นเครื่องหมายแบบสบายๆนะครับ ขอให้เป็นจริงสักอันหนึ่งก็เป็นจริงได้นะครับเห็นไหมครับ เป็นจริงแล้วนะครับ ก็คือจริงหรือจริงหรือเท็จขอให้เป็นจริงแค่อันเดียวก็พอนะครับ ลองเอาใหม่นะครับ ถ้าตรงนี้ เป็นสาม เท่ากับหกดูสิ ขอให้เป็นจริงนะครับตัวเดียวครับก็คือตัวหน้าสุดใช่ไหมครับ ก็จะเป็นจริงได้นะครับ โอเคนะ อันนี้ก็ให้เราลองฝึกแล้วลองค่อยๆคิดนะครับเกี่ยวกับตรรกศาสตร์ดูนะครับมันจะทำให้เราคิดเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นนะครับจริงๆแล้วก็มีมากกว่านี้นะครับ คำสั่งนะครับ ก็แต่ว่าก็ ไม่อยากให้วิดีโอมันยาว จนน่าเบื่อนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ